เมืองหลวงของเวียดนามนะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกคนริตออร่อยมากอร่อยมากเลยเหรอแม่อร่อยมากเลยแมบอกว่าอร่อยนี่จได้ร้านจะแบบ s t i a กับมุนก็บอกนี่บรรยากาศกินกินน่้นร้อนนะเย่น

还有好多。